อันนี้เตะเก็บตัวสกัด มังกรน้อยดีนะไปไหนใจ ครั้งที่ห้าเก็บตัวสกัด ไปไหนใจ ไอ้ครั้งที่หกเก็บตัวสกัด ไปไหนใจ ครั้งที่เจ็ดเก็บตัวสกัด ไปไหนใจ เอาโฟมเลยพี่มังกรเอาโฟม พี่เอ๋ยโฟมเอาโฟมเลยครับเดี๋ยวตีขาไปกลับเลยขึ้นเลยเร็วๆเก็บตัวครับยกโฟมขึ้น
อันหนึ่ง
เฮ้ยนั่งตามยาวเฟส
ไอไอ
เฟสเฟสเสื้อเฟสนี่มันจะยุ่ยหมดแล้วนะ
ไอไอเหรอ
เก็บตัวครับยกโฟมขึ้นขยับมาหน่อยขยับมาหน่อยเอาเรื่องลูกเกมขยับหน่อยใส่ได้เร็วๆมาเร็วๆหนึ่งสอง ไป ตามยาวเลย เก็บตีขาเยอะออกน้ำเยอะ ตีขาเยอะ ให้ตีขาเยอะกว่านี้เลยให้มันมา โอ้เพียงกูยังไม่ได้สั่งให้จับเลย อย่าลืม อ้าวเก็บตัวหนึ่งสอง ให้แล้วหน่อยพี่แก้วเดี๋ยวมีขาเยอะกว่านี้ มาเร็วหน่อย ขาเร็วหน่อย เร็วหน่อย ไป control มาเลย เอาขึ้น ไปเลย เอาโฟมเลย control โฟมเด็กมาแล้ว เฮ้ยเร็วๆพี่โป๊กไป โป๊กไป โป๊กไง โป๊กไป แป๊ไปไปไปโอมเพียงโอมโอมเพียงไป โอมนี่ไป ไปไป ไปไป ผู้ใหญ่ไป เด็กไป โปรแกรมไป control ไป เพิ่มเด็กไป เลยไป control ไป ตีขาเลย เออตีขาเร็วๆ พี่ไผ่ไป เตะไป พุกไป ตาไป อมเพียงอมเพียงไป อมนี่ไป ไปไป ผู้ใหญ่ไป เตะไป โปรแกรมไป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  ไปไปไป เร็วเร็วเร็ว เอาขึ้นเลยขึ้นเลย ไปขึ้นเลยขึ้นเลยครับขึ้นเลย ขึ้นเลย พี่ฟุกขึ้นขึ้นเลยครับขึ้นให้หมดเลย ขึ้นเลย ไม่ต้องขยับแล้วพี่โอมเยอะ ไอ้ฟุกเยินเฟสเยิน ใบไผ่เยินมาร์คเยินปลาเยินพี่ใหญ่เยิน เยินเลย เดี๋ยวครับรอบสุดท้ายแล้ว พี่ใหญ่เยินไอ้ที่ไม่เอ่ยชื่อมานั่งรวมกันตรงนี้ พอเฟกมานั่งนี่ ที่เอ่ยชื่อ ผมไม่ใช้ เฮ้ยชุดนี้ ไม่ใช้โฟมไม่ต้องจับโฟมเลยที่บอกให้ยืนอ่ะยกแว่นขึ้นเลย เพอร์เฟกมานั่งนี่คนทนมานั่งนี่อย่ายุ่งกับเขา อ่ะเก็บตัวครับน้ำคลองไปนู่นเลยนะใส่แว่นยกแว่นขึ้น ถ้าอะไรก็ได้แต่ให้กระโดดไปเลยนะที่เกมไม่ต้องไป อ่ะเก็บตัวน้ำคลองนะครับ เฮ้ ยูโรวัค ไปเลย ไปเลย เอาให้ดีเอาให้ดีครับ แต่ชุดนี้มานั่งนี่เลยมานั่งหัวตาเลย ไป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 ให้ถึงนะ โดยเฉพาะพี่มาร์ค ไป อ่ะชุดนี้ขยับมา พี่มานั่งนี่เลยพี่ ผมมี่มานั่งนี่ผมเที่ยงมานั่งนี่ คอนโทรลมานั่งนี่โปรแกรมมานั่งนี่ มาเร็วพี่ เกมมานั่งนี่ พี่เพอร์เฟกมานั่งนี่ นั่งเลยนั่งเลย นั่งเลย โอเค ขยับ โปรแกรมโปรแกรมนั่งนี่ โปรแกรมนั่งตรงนี้พี่เกมขยับไป